พอแล้วบอกแม่มะลิไปไหนน่ะ อ้าวอ้าวอ้าวจะหนีแล้วจะหนีแล้วจะหนีคอกแล้ว โอ้โห สองแม่ลูกจะหนีแล้วนั่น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 ลูกเลียนแบบน่ะโอ้โหนี่นะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนี่ก็คือ <laughs> ทาแป้ง โอ้โห สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องขวัญใจเมืองสุรินทร์ค่ะวูอนุสามขามาเลย จ้าเอ๋ขวัญใจวันนี้ค่ะก็จะมาอาบน้ำนะคะให้กับคุณแม่มะลินะคะ แปลงโฉมให้กับคุณแม่มะลิก่อน นี่วันนี้นะคะก็เราได้นะคะทำการเจาะน้ำบาดาลนะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะขอขอบคุณนะคุณแม่อนงพ่อวิชัยถาพันธ์มากนะคะที่เมตตานะคะในการเจาะน้ำบาดาลในครั้งนี้ให้กับน้องขวัญใจนะคะขอบคุณนะคะตอนนี้ก็คือมีน้ำในสายยางใช้ไหลแรงมากเลยจ้า ก็จะมาอาบน้ำให้กับคุณแม่กัน โอ้โหหลังจากที่ไม่ได้อาบน้ำแบบว่าขัดผิวมาหลายเดือนมากเลยนะคะ โอ้โห ขวัญใจว่าเอ๊ะแม่จ๋าทำอะไรพี่หยกไหน พาพี่หยกไปดู กินน้ำก่อน แปลกๆนะคะ นี่ทำไมน้ำออกมาจากสายยางอะ ทำได้ไง โอ้ Happy วัน Valentine's Day ค่ะน้องขวัญใจ สุขสันต์วันแห่งความรักนะจ๊ะสาวน้อย ตั้งแต่มีลูกมาคือไม่ค่อยได้ขัดตัวอาบน้ำเลยนะคะเนี่ย โอ้ มาเรามาแปลงโฉมให้คุณแม่กันขวัญใจ ขวัญใจอาบทุกวันเลยอะ อะไร ขวัญใจอะไรขวัญใจอยากอาบด้วยเหรอ ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ขวัญใจด้วย โอเคจัดไปเลยสาวน้อยโอเค ไปอยู่กับพ่อหนูปะไป อยู่กับพ่อเดี๋ยวพ่อช่วยอาบ <laughs> จะมาอ้อนพี่หยกไปไหน พ่อจะขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแปลงโฉมให้แม่หนูแล้ว อู้เปียกเปียก ขวัญใจ จะวิ่งชนพี่หยกทำไมเนี่ย โอ้ ขวัญใจจะขึ้นไปไหน โอ้ขวัญใจ ว้า
ไหลแรงมาก
ไหลแรงมากเลยนะ แหมแม่มาลี <laughs> โอ้ขวัญใจขวัญใจ โอ้โห ฝนตกฝนตกนี่ เปียกขวัญใจเลย โอ้โห ขวัญใจมีความสุขมากแน่ นี่นะคะก็ช่องน้องขวัญใจนะก็มีผู้ติดตามนะคะ ครบ 10,000 ท่านแล้วนะคะ เย้ ปีนคอกโชว์เลยนะคะ นี่ดีใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ FC น้องขวัญใจทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจรักและเอ็นดูเมตตาน้องขวัญใจนะคะ ขอบคุณนะคะโอ้แปลงร่างให้คุณแม่ก่อน ขวัญใจอยากช่วยอาบน้ำ
ฉลองหมื่น sub คุณแม่ก่อนอุ้ย
สบายเลยมีคนขัดให้ โอ้ฟินเลย <laughs> ขวัญใจตัวเปียกแล้วโอ้ ตัวสวยเลย ขวัญใจยังไม่ขัดก็สวยแล้ว โอ้โห นั่นนั่นจะช่วยอีก อ้าว ช่วยพ่อพ่อจ๋าหนูช่วยอ้าว
ใส่ให้ นะเป็นซะ
<laughs> ขวัญใจอยากมีส่วนร่วมหนู แน่แน่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอ๊ะ ฮะ ยืน โอ้ เยอะ
โอ้สบายชุ่มชื่นนะสดชื่นเลยนะคะ โอ้โห เย็นชื่นใจ โอ้กินนมด้วยขวัญใจกินนมด้วย แม่ โหท้องโตมากเลยแม่มะลิเอ้ยอ้วนมากเลย
เยอะ เยอะ
นี่ขวัญใจมาช่วยแม่อาบน้ำ <laughs> นั่นเปียกแล้วเปียกแล้วเปียกแล้วน่ะ
เยอะ เยอะ เนาะ เยอะโอ้
<laughs>
อืม
แหม นี่วะ ขวัญใจ
เออ
<laughs> ลิงน้อย
อืม
โอ้โหผิวดำสวยขึ้นมาทันทีเลยคุณแม่ ในที่สุดก็เอาจนได้นะเอามาจนได้เลยเนาะ โอ้ยหิวตลอดเวลาเลยนะเนี่ย กองทัพต้องเดินด้วยท้องจ้า
โอ้ อาบน้ำฉลองหมื่นซับ ในรอบ3 เดือน กว่า เฮ้ยถอย ถอยดู ถอยเลย
โอ้แม่มะลิช่วยอาบเองด้วย นี่
หืม
เล่นน้ำเปียกกันทั้งพ่อควานเลย
เฮ้ยมา มา
แม่จ๋าแม่จ๋า
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ขวัญใจกลัวแม่หาย ประกบแม่เลยขวัญใจโอ
เอา
้ มาอาบน้ำอาบน้ำ
ดู โอ้ยมา มามาเวียน โอ้ยลุง โอ้ย โอ้ยมามามาเวียนมา มา มา
โอ้โหขวัญใจอยากมาขัดด้วย <laughs>
มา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  เวียนมา
โอ้
โอ้ย โอ้ย มากินมา มา
ขวัญใจมาขัดมาขัดมาขัดนะ
น่ะ มา เฮ้ย เวียน โอ้ยมา มา
พออาบตรงนี้นะคะน้ำก็เนี่ยค่ะจะไหลมา
มาเวียน
สู่แปลงผักนะคะ แปลงอ้อยนะคะที่ปลูกไว้ริมรั้วนะคะ
ถอยมาถอยมามา
ก็จะไม่ค่อยเปลืองน้ำนะคะ
เร็ว มา
น้ำก็มาใช้ต่ออีก
มามา มา มา มาเร็วมา
แม่มะลิมาฝั่งนี้ก่อน
มา มา มาเร็ว มา เอา มาเร็ว
ขวัญใจ
โอ้ยตัวเล็กนี่ก็ อยากได้ โอ้ยมาหนักมา มือมา มือมา เอา มามือมาเรียน
นี่ ช่วยอาบด้วยนะนี่
เรียน ยีน่าถูกไหม
พอแล้วบอกแม่มะลิไปไหนน่ะ อ้าวอ้าวอ้าวจะหนีแล้วจะหนีแล้วจะหนีคอกแล้ว
เนี่ย โอ้ย เดี๋ยว
โอ้โห ส่งแม่ลูกจะหนีแล้วนั่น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 ลูกเรียนแบบน่ะ โอ้โหนี่นะว่าขวัญใจได้ใครได้แม่มาเต็มเต็มเลยนะเนี่ย โอ้ยแต่งสวยแล้วก็จะพากันหนีแล้วเนี่ย
ตามกลมตามกลม เดี๋ยวแม่ลูกหลอดที่ยื้อ
นี่ตอนนี้ก็
นี่แอบอ้อมแบบ
เรียบร้อยนะคะอาบน้ำแปลงโฉมให้กับคุณแม่และคุณลูกนะคะ โอ้ขวัญใจก็สวยเหมือนกัน โอ้ย
เอ๊ะ
คันคันขอเกาหน่อยขอเกาหน่อย
แม่
โอ้
เก็บลายอะไรไว้ให้เลยครับพี่ เอ๊ะ
นั่น นั่นทาแป้งพอยังวะ นี่ นี่ อาบน้ำทาแป้งกันนะคะอ้าว นี่ดูนะขวัญใจเวลาแม่อาบน้ำแล้วแม่ก็จะทาแป้งแบบนี้
ได้เกียร์ครอบตัวหรือว่าเอ็น ทำเป็นกี่เพลงกันแน่เลย สุดตวิ
โอ้โอ้ นี่ แต่งเติมสีลวดลาย โอ้โหมันคือศิลปะนะคะเนี่ย โอ้โห นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้แม่มะลิ น้ำหนักเกิน ว้าขวัญใจ นี่เสร็จแล้ว โอ้ สบายตัวขึ้นเยอะเลย นาทีนี้ใครจะมีสุขจะมีความสุขเท่าขวัญใจนะอู้ น่า เกาะติดแม่ไม่ห่างเลยนะหนูน้อย ดูหนูน้อยทำ โอ้ อย่ามาชนพี่หยกเดี๋ยวนะ นั่นนั่นนั่น โอ้ วันนี้ขวัญใจ ขวัญใจ ขวัญใจ อะไรเนี่ยอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด ขวัญใจ ขวัญใจ เด็กน้อยวิ่งไล่ชนนะ ว้าหยุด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  แล้วมาวิ่งไล่ชนพี่หยกทำไมนะฮะ เออช่วยด้วย ขอช่วยให้หมอ พอแล้ว เหนื่อย โอ้โหนี่นะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนี่ค่ะคือ ทาแป้ง โอ้โห สนุกกันทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะน้องหยกก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องขวัญใจด้วยนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า